10 โลเนี่ยเฉพาะยกมือหรือว่าให้ย้ายพรรค
ค่ะ เฉพาะยกมือแค่ยกมือคุณไปแสดงตัวว่าคุณมาคุณเป็นตึ๊บคุณถือมาก่อน3 ล้านเอ้ย3 กิโล
อืม
อีก3 กิโล ก็คือครั้งสุดท้าย
โอเค
ที่ยก จบ
ก็คือเป็น 3 3 4 3
ก็รับ สด ใช่
คุณบอกตัวย่อชื่อผู้ใหญ่ได้ไหม ลุงหรือเปล่า
ไม่ค่ะเพราะกี้กำลังควานซื้อเด็กของแกอยู่ตอนนี้
ผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยไหม
ก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ยอมรับจะพูดแค่นี้แล้วกัน
โอเคชื่อผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
เดี๋ ยวพี่ไป ผู้ชายค่ะ
สอเสือไหม
สูงกว่านั้นค่ะ
ไอ้นี้ไม่ใช่ภูมิใจไทยเนาะ
แล้วแต่เราจะเลือก no way ค่ะ
คุณวิสุทธ์บอกวันนี้ถึงเวลาอยู่กันครบเสียงก็เกินอยู่แล้ว เรื่องไปซื้อเสียงแบบนี้คงไม่มีเพราะฉะนั้น แจ้งมาที่ผมเอาหลักฐานมาในฐานะกรรมการจริยธรรมจะได้ช่วยกันตรวจสอบคนไม่ดีออกไปจากการเมือง ให้เปิดเผยอย่าไปเกรงใจ จะได้ตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริง พูดแบบนี้คลุมเครือมันก็ไม่หมด
10 โลเนี่ยเฉพาะยกมือหรือว่าให้ย้ายพรรค
ค่ะ เฉพาะยกมือแค่ยกมือแค่ยกมือค่ะ
ยกมื
ไม่ได้เกี่ยวกับย้ายแค่ย
อร่างอะไรบ้าง
กมือตามที่เขามีเอกสารให้ตามที่เขามีใบสั่งมา อันนี้ไม่ได้เป็นลูกน้องหรือเป็นอะไรเรามาร่วมงานกันอยู่ด้วยกันแค่นั้นไม่เกี่ยวกับให้ย้ายหรือไม่ย้ายมันเขาไม่ได้ให้ที่ย้ายมา เขาคือต้องการแค่ให้ต้องการช่วยยกมือ การเชื่อใจกันมันต้องเจอหน้ากันนะคะคุยรายละเอียดขนาดนี้มาคุยทางโทรศัพท์มันก็ไม่ใช่นะ
คือ ในประเด็นถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นไปตามที่ทางต้องการอ่ะแล้วเกิดมันมีภาพหลุดผมต้องโปรเทคตัวผมเองด้วย
แล้ว เอาอย่างนี้เอามากับใครก็ได้
ไม่อย่างนั้นผม นายใหญ่เนี่ยคือใครเอานายใหญ่ถ้าไม่สะดวกบอกไม่เป็นไรแต่คือ
เขา
ขั้นตอนวิธีการเนี่ยจริงๆเราต้องทราบรายละเอียดนิดนึงครับว่าเราจะได้ประกอบการตัดสินใจว่า มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ว่ายกมือเรื่องอะไรบ้างใช่ไหม
ยกมือเรื่องอะไรบ้างจะต้องอะไรบ้างไอ้ที่ว่า10
อยากรู้
โลเนี่ยต้องยกมือเรื่องอะไรบ้าง ขอรายละเอียดนิดนึงได้ไหมว่าเป็นพรบงบหรือเป็นคาสิโนหรือเป็นอะไร
โอเค
หรือว่าไอ้10 โลนี่หมายถึงหลังจากนี้ไปจนถึงจะยุบสภาต้องยกมือฝั่งรัฐบาลทั้งหมดหรือว่ายังไง
โอเค
หรือ
ไม่แค่2 ครั้งค่ะ
งั้นต้องให้รายละเอียดผมหน่อยต้องให้รายละเอียดผมหน่อยว่าคือยังไงอันที่สองไอ้ที่บอก10
แค่2 ครั้ง โอเค
โลเนี่ยจ่ายยังไงคุณมาซื้อของเขาเดี๋ยวคุณไม่กล้าบอกว่าคุณจะจ่ายเงินเขายังไงเนี่ยผมว่ามันก็ไม่แฟร์สำหรับ
ค่ะ
คนที่เขาจะประกอบการตัดสินใจนะ
ที่แจ้งกับที่แจ้งไปก็คือ ไปกรุงเทพบินไปปุ๊บ ไปที่โรงแรมตึ๊ดๆที่ไหนไม่ทราบ คุณไปแสดงตัวว่าคุณมาคุณเป็นตึ๊บคุณถือมาก่อน3 ล้านเอ้ย3 กิโล
อืม
คุณถือมาก่อน3 กิโลตึ๊ดตึ๊ด เตรียมยกมือครั้งที่หนึ่ง
ยกมือครั้งคำว่ายกมือครั้งที่หนึ่งหมายถึงพรบฉบับแรกใช่ไหม
ใช่
ครั้งที่หนึ่งนี้มันจะมีวาระสองกับวาระสามถูกต้องไหม
ใช่
โอเคไอ้นี่ครั้งที่หนึ่งนี้คือสำหรับพรบฉบับแรก
ครั้งที่หนึ่งคือรับมาเนี่ยฟังก่อนนะคะไอ้รับ3 กิโลมาเนี่ยคือ
ไอ้คุยกับเขา
แค่ไปแสดงตัวใช่ไปแสดงตัวว่าโอเคผมรวบถ้าฟังนโยบายตามคือถ้าไปอยู่ข้างในอ่ะในห้องประชุมนั้นอ่ะจะอธิบายได้ละเอียดและก็ชัดเจน
อ่า อืม
แต่ถ้าเราว่ารับแต่ว่าเราไปแล้ว มันไม่มีผลอะไรกับ เราเลยไม่ work กว่าอะไรเงี้ย
อืม
เรากลับบ้าน ผมไม่เอาผมไม่ไอ้นั่นไอ้นี่อยู่แล้วเพราะผู้ใหญ่ก็ไม่อยากมาเสียเพียงเพราะว่า ไป หาที่อื่นมา
อืม
ไม่มีใครอยากมีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็สุดท้ายอีก3 กิโล ก็คือครั้งสุดท้าย
โอเค
ที่ยก จบ
ก็คือเป็นสามสามสี่สาม
ก็รับ จบ ใช่
ทีนี้ผมถามหน่อย ขอนแก่นนี้ได้ชวนเพื่อนๆผมไปไหม
ไม่ค่ะ
ขอนแก่นนี้พรรคของผมมีผมคนเดียวเองเหรอ
ก็พี่ performance ได้เชียร์คนนี้และอีกอย่างเนี่ยคือถ้าหลังจาก2 วันนี้ไปแล้วจะไม่มีการมาแบ่งให้กิโลอะไรแบบนี้คือเงียบทุกอย่างจะจบลงภายใน2 วันนี้
อืม อันนี้ผมถามหน่อยอันนี้ใช่พรรคอาจารย์แหม่มไหม
ก็ใครได้ไปบ้าง no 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 ไม่ใช่ค่ะ
เอาแบบแฟร์ๆครับถ้าทางนั้นแฟร์ กล้าๆใจคุยกันผมก็คุยแบบเปิดเผยผมว่าผมนักเลงพอนะเรื่องนี้
แฟร์ๆก็คือมันเป็นเงินจากฟากฝั่งรัฐบาลที่เหนือรัฐบาลลงมาอีก
อืม
พรรคสีต่างๆเขาก็ได้เงินก้อนนี้จาก
อืม
ผู้ใหญ่ท่านนี้มาเพื่อจัดตั้งพรรค และตอนนี้พรรคต่างๆก็จะมีบางพรรคที่ล่มสลายไป
อืม
บางพรรค หลุดไป นี่คือตามวาระความเป็นจริง
อืม
ของศาลรัฐธรรมนูญ ถ้ามีอันเป็นว่าอันไหนยุบอันไหนหลุด ก็ยังมีเรือชูชีพ ที่ยังอยู่คืออันนี้เขาไม่ได้บอกว่าคุณต้องสละเรือปกติคุณแล้วมาอยู่เรือชูชีพลำนี้ไม่ใช่
อืม อืม
คือมันเป็นแค่การยกมือ
มันจะเหลือพรรคอะไรฝั่งรัฐบาลที่คุณบอกว่าบึ้มบึ้มไม่ใช่เพื่อไทยไม่ใช่กล้าทำย่อก็ได้ คุณจะบอกตัวย่อชื่อผู้ใหญ่หรือตัวย่อพรรคก็ได้อะ อันใดอันหนึ่ง แต่ถ้าบอกตัวย่อพรรคมันก็แคบลงนะ <laughs> มันก็จะแคบมากเลยนะ คุณบอกตัวย่อชื่อผู้ใหญ่ได้ไหม ลุงหรือเปล่า
ไม่ค่ะเพราะกี้กำลังควานซื้อติดของแกอยู่ตอนนี้
อ๋อโอเค
ชัดนะคะ
โอเคงั้นใครอ่ะผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยไหม
ก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ยอมรับจะพูดแค่นี้แล้วกัน
โอเคชื่อผู้ใหญ่ชื่อผู้ใหญ่
เดี๋ ยวพี่ไป
ผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายค่ะ
สอเสือไหม
สูงกว่านั้นค่ะ พูดได้แค่นี้ค่ะ
สูงกว่าสอเสืออีกเหรอ
พี่ไปพี่จะ สูงกว่าค่ะ
โทษนะใช่พี่เดือนไหมเอาตรง
โอ้ ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อย่าเดาเลยค่ะมันเดาไปก็ไม่ถูกจนกว่าจะไปเจอเอง
ไอ้นี้ไม่ใช่ภูมิใจไทยเนาะ
แล้วแต่เราจะเลือก no way ค่ะ
No way โอเค
ถ้าโอเคพี่จะได้บอกว่า
เอางี้
ตกลงแล้ว
ที่มีอะไรอยากบอกผมเพิ่มไหมล่ะ
ไม่มีค่ะพี่มีแต่บอกว่าบัตเจ็ตสด
โอเค
เดี๋ยวผมจะไปฟังอีกทีหนึ่ง ฉบับเต็มมัน13 นาที มันมีชื่อคนที่ถามว่าตกลงคนนั้นไหมคนนี้ไหม อาจจะต้องถาม ตัวคุณชัชวาลสส.ขอนแก่น
ค่ะ
ของพรรคประชาชนด้วย ทำไมคุณถึงเชื่อว่าคนนี้คือใครแปลว่ารู้จักถูกไหม
เหมือนไม่รู้จักอ่ะนิรนามโทรมาถ้าฟังจากคุณไหมนะคะอันเนี้ยเหมือนไม่รู้จักกันแต่ว่าโทรมาชวน
ไม่ อืม
แล้วก็พยายามจะไม่บอกรายละเอียดอะไรผ่านทางโทรศัพท์บอกแค่ว่าต้องไปเจอกันต้องไปเจอกันแล้วเดี๋ยวไปคุยกันตรงนั้น
อืม อืม
คุณชัชวาลก็เลยพยายามจะถามรายละเอียดลงไปให้มันลึกอะค่ะ
อืม
ว่ามันใครบอกชื่อย่อได้ไหมแล้วต้องทำอะไรบ้างได้เงินเท่าไหร่
เดี๋ยวผมจะไปฟังต่อคุณวิสุทธิ์ชัยณรุณประธานวิปรัฐบาลเมื่อเช้านี้พูดถึงประเด็นนี้ว่ายังไง
ก็อยากให้คุณศิริกัญญาเปิดเผยชื่อออกมาเลย หรือถ้ามีคลิปก็เปิดเผยได้เลย
อืม
ก็คลิปนี้ละค่ะมาแล้วนะคะ
<laughs>
ผมเป็นกรรมการจริยธรรมสภาจะได้สอบสวน
อืม
คนที่จะไปติดต่อให้มาโหวตฝั่งรัฐบาลน่ะมันควรเป็นผม
อืม
มันไม่ควรเป็นคนอื่นต้องบอกว่าใครอย่าไปปิดบังเอาไว้คนไม่ดีทำผิดจริยธรรมออกมาเปิดเผยให้สังคมได้รู้ว่าพรรคไหนเป็นใครใครพูดยิ่งมีคลิปเสียงยิ่งเอามาเปิดเลยจะได้รู้ว่ามันเป็นใครจริงไหม
ใคร อืม อืม
แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาในฝ่ายการเมืองแหละมันก็ต้องมีเรื่องแบบนี้เป็นปกติในการกล่าวหากันบ้างก็ชี้แจงกันไปแต่ไม่ใช่ศัตรู
อืม อืม
ศัตรูของนักการเมืองคือความยากจนของประชาชน
<laughs> ขนาดที่ฐานตัวเลขเกินมา10 เสียงจำเป็นต้องซื้อเสียงเพิ่มไหม อันนี้ถามหรืออะไร คุณวิสุทธ์บอกไม่ต้องซื้อ อะไรนะ
เห็น ไม่ต้องซื้อแล้วเห็นว่าเสียงเนี่ยมัน10 ล้านมันแพงเกินไปไหมล่ะมันไม่ใช่
เพราะเป็นการบวชแค่2 ครั้งนะ ถ้าฟังดู
ตอนนั้นน่ะ
ไม่ใช่เป็นการบวชตลอดสมัยนะ
อันนั้นวาระหนึ่งแล้วก็ Entertainment Complex ใช่ไหม
ใช่ คุณวิสุทธ์บอกวันนี้ถึงเวลาอยู่กันครบเสียงก็เกินอยู่แล้ว เรื่องไปซื้อเสียงแบบนี้คงไม่มีเพราะฉะนั้น แจ้งมาที่ผมเอาหลักฐานมาในฐานะกรรมการจริยธรรมจะด้วยช่วยกันตรวจสอบคนไม่ดีออกไปจากการเมือง ให้เปิดเผยอย่าไปเกรงใจ จะได้ตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริง พูดแบบนี้คลุมเครือมันก็ไม่หมด อ้าวท่านผู้ชม
แต่เมื่อกี้เหมือนคุณชัชวาลถามว่าใช่ภูมิใจไทยหรือเปล่าอ่ะปลายสายบอก no way
ซึ่งตอนนั้นถอนแล้วยัง
Entertainment Complex
วาระหนึ่ง
ยังอยู่
ภูมิใจไทยยังอยู่
บอกภูมิใจไทยยังร่วมรัฐบาลอยู่ใช่ไหม
แต่บอกโนเวก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ บอกสอเสือหรือเปล่า
ใช่ไหม
ผู้หญิงบอกสูงกว่าสอเสือ
เสือ คือคิดมากเลยเนี่ย
คุณผู้ชมอาจจะรู้แล้วหรือเปล่า
ฮะ เออ ท่านผู้ชมว่าไง